แจก <laughs> แจกเงินนะคะ แจกเงินเดือนนะคะช่วงนี้
หนีไปเป็นสามแต้มแล้วนะครับตอนนี้
พ่อเอนะคะ สวัสดีค่ะ อยากไปจังมาค่ะ แม่แทน
ทีมกูคุณแตงขอเวลานอก
แล้วก็จะมีแม่แม่บ้านเต้ามาหาเต้านะคะ หลังบ้าน
ตอนมันหนีห่าง
หลังเวที
ฉีกออกไปตอนแต้มที่ยี่สิบ
สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ
สี่แต้ม
แม่เพนสานิตค่ะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะสี่แต้มพอไล่ทัน
นี่นะคะ เบิกเบิกเบิกเลยนะคะเบิกเงิน
แต่สี่แต้มของ ผู้ใหญ่สุวิทย์ถือว่าเบาใจได้ น่าจะเป็น
เสียดายปีนี้ไม่ได้มา
งานง่ายของเซตนี้ไปแล้ว
ประชาสัมพันธ์ไปถึงหมอลำนะคะถ้าเห็นวอลเลย์บอลของ
เสียดายปีนี้ไม่ได้มาบ้านแม่ปีหกเก้าเจอกันค่ะ เจอกันค่ะแม
ทางสนามวอลเลย์บอล่ไปทางโน้นนะคะกรุณานำส่งคืนด้วยนะคะ
นี่นะคะพ่อกำลัง คิดเงินนะคะ แจกเงิน
พอดีมันหลายซุ้มคนเก็บบอลไม่รู้ว่าจะไปตกอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าท่านใดเห็นกรุณารบกวนเอามาคืนที่สนามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนแรกกรรมการว่าจะขอไปเก็บเองเพราะว่า
รวยรวยนะคะวันนี้รวย <laughs>
เห็น หางเครื่องกำลังเปลี่ยนชุด
อันนี้แม่บ้านเต้านะคะสวัสดีค่ะ
โอเคที่เป่านกหวีด
<laughs> นี่นะคะ ต้าวหยอง
แก้ได้
อยากเห็นอัพอยู่ไกล
โอเค เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเก็บเองเดี๋ยวจบเซตนี้ผมไปเก็บเอง
ยะลาเลย นี่นะคะ แม่แม่มาให้กำลังใจเต้านะคะหลังเวที
ผู้ใหญ่สุวิทย์เสิร์ฟต่อครับยี่สิบสองต่อสิบแปด ใครจะได้เซตแรกไปก่อน
บรรยากาศหลังเวทีนะคะ ฮันคีฮันพระนะคะ
โอ้โห
สวัสดีแม่แม่นะคะ
ตบลงไปต่อหน้าเลยเมื่อกี้ยื่นมือไปไม่ทัน ผู้ใหญ่สุวิทย์หนีไปเป็นห้าแต้มแล้วยี่สิบสามต่อสิบแปด
นี่นะคะพ่อ อันนี้แม่รักนะคะ แม่รักก็มา เอฟ ซี ใช่ค่ะ ต้ากับแม่รักนะคะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ที่เอ็นดูนะคะ
เจอบล็อกใหญ่ครับ
เอ็นดูน้องเต้านะคะ เอ็นดู
น่าจับตามองครับผู้เล่นแถวหน้าของผู้เด่นมิตรสาม
สวัสดีแม่ปอมค่ะสวัสดีค่ะ
เล่นสามตัวนี้
วันนี้อยู่บ้านใหม่ไชยพจน์นะคะว่าที่การอำเภอเลยนะคะ
ตีได้
อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาให้กำลังใจของระเบียบวาทศิลป์ของเราได้เลยนะคะ
ลูกสุดท้ายนะครับยี่สิบสี่ต่อ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของ หลังเวทีนะคะ อ่า
ยังแก้ไม่ได้เลยกูคุณแตงครับ
อันนี้ฝ่ายปกครองนะคะบ้านใหม่ไชยพจน์นะคะ
เซตนี้ผู้ใหญ่สุวิทย์ชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
ก็มาเยี่ยมพ่อเอกนะคะ ข้างใน
เจอบล็อกใหญ่ๆไปไม่ถูกเลย
ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ใช่ แม่บ้านตาแกงเขาละน่ารักจัง ให้กำลังใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่พิสมัยค่ะ แม่มารวมคืนนี้ไลฟ์ให้แม่แม่ชมหน่อยเดี๋ยวลูกให้อินเทอร์เน็ตไวนะคะแม่ อ่า แอดมินก็จะไลฟ์ให้ดูนะคะ ขอบคุณแม่ลำเพยค่ะ พ่อเอะกระเป๋าเบา <laughs> ใช่ค่ะ สองวันแล้วนะคะ เมื่อวานก็แจกอีกวันนะคะ วันนี้แจกไม่หมดก็เลยได้มาแจกวันนี้ค่ะ พ่อเอะนะคะ กระเป๋าเบามากเลย <laughs> สวัสดีแม่พักค่ะ สวัสดีแม่พักภูกระดึงค่ะ อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นพบปะนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เต้าเข้าไปพักแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูหลังเวที อันนี้นะ หลังเวทีนะคะ เราจะพาไปดูหลังเวทีกันดีกว่า ช่วงนี้ให้ อ่า หัวหน้าทีมงานนะคะ คุยพบปะกับ เจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซื้อน้ำซื้อมามาม่าของแดนเซอร์ยามดึกๆนะคะของร้านแม่ก่ำนะคะ คิดถึงเต้าก็มาให้กำลังใจเต้าได้นะคะ ที่บ้านใหม่ไชยพจน์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณพี่น้ำมนต์ครับ แม่ฟองจันทร์สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะน้องๆก็เริ่มขึ้นหน้าแต่งตัวกันแล้ว ขึ้นหน้าโยโย่เป็นปังอลังเวอร์ค่ะ มาให้กำลังใจกับน้องๆทีมแดนเซอร์ อาร์ บี ของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับ นี่นะคะมาให้กำลังใจน้องๆทีมแดนซ์ของเราได้นะคะ โอ้เข้ากล้องด้วย
น้องแต่งหน้าหน่อยว่า
<laughs> อุ้ยจะแต่งให้เหรอ
ได้นะถ้าว่า
ไว้ไว้ไว้ว่างว่างก่อน ขอบคุณค่ะ นี่นะคะน้องแดนเซอร์ พากันแต่งตัวคนละมุมนะคะ ใต้เวเวเวที สวย ทุกคนนะคะ มีสไตล์การแต่งหน้า สวยมาก เนี่ยนะคะ คนละมุมเลยนะคะ คนละล็อก คนละล็อกเลยนะคะ ใต้เวทีนะคะ สวัสดีค่ะ มาให้กำลังใจน้องทีมแดนเซอร์ อาร์ บี ทั้งสามเซตเลยนะคะ เซต A เซต B เซต C นะคะ
คนบ้านใหม่ชัยพจน์
ขอบคุณกำลังใจค่ะจาก
นะครับร่วมใจกันนะครับ พี่น้องเป็นอกเป็นใจ
ขอบคุณกำลังใจให้เต้าพี่เต้าน้องนะคะ
มา ที่ เราผู้กาชาติกาชาติช่วยเรา
ขอบคุณแม่พักที่แชร์ให้ค่ะ
อันนี้เก้าอี้ไม่ทันแขกมา
รอดูศรีสะเกษค่ะขอบคุณค่ะแม่ลัคนา
ด้วยนะ
แม่พีโฟมค่ะ แม่อยู่พุทธไทยสงฆ์หนาวมาก ไปไม่ได้จ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม
ขอบคุณครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
่ อากาศช่วงนี้ก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะดูแลสุขภาพด้วยระวังไม่สบายกันด้วยนะคะ
นะครับหนึ่งบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคือหนึ่งดวงใจในการส่งกำลังใจ ให้กับคณะกรรมการนะครับทำงานให้กับัชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อยากไปจีข้าวให้กินอีกจ้าแม่บ้านห กอัพธนากรอุ้ยแม่คิดถึงจังเลย
ขอบพระคุณนะครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับท่านเสน่ห์
คิดถึงข้าวจี่แม่มากเลยค่ะอร่อยมากค่ะ
มิตรประสาทสูงนะครับเป็นอย่างสูง
สวยงามครับผม ขอบคุณค่ะพี่น้ำมนต์
นะครับและนะครับขอขอบพระคุณครับหมอลำวงใหญ่วันนี้เล่นสามทุ่มครับ
นี่นะคะ เราก็เตรียม แต่งตัวคนละมุมกันเลยนะคะ
จนฮอดแปดโมงเช้าแปดโมงเช้ายังเห็นงานอยู่ จนถึงสว่างครับพี่น้องหกโมงเช้าไม่หนีจากกันเด้อพี่น้องอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ส่วน มานะคะมาซอดแจ้งกับระเบียบวาทศิลป์เรานะคะ
เท่านั้นเท่านั้นเด้ เห็นยินไงเจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มีน้อยเด้
สวัสดีค่ะพี่ไซลุง <laughs> สวยสวย
โอ้กล้วยบอกมาไปบอก
สวัสดีครับ
มาอยู่นะครับ นะครับดูแลช่วยกันขอบพระคุณเสียสมัยนะครับในการ
มานะคะมาค่ะ
นะครับสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีกลางไฟประดับต่างๆนะครับสังกะสีนะครับของน้ำของท่าก็ดีนะครับทุกท่านครับได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมกิ่งกาชาดอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นี่คือการรวมน้ำใจของพี่น้องชาวอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับและกิจกรรมดีๆนี้หลายอำเภอไม่เคยได้นี่แน่นะครับหลายที่หลายอำเภอทำไม่ได้เหมือนเรานะครับนะครับอันนี้คือน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องที่ดีนะครับนี่คือมาตรฐานของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์เราเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่น้ำใจของเรานะครับประเสริฐยิ่งยิ่งใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะ สิบสี่ เมษายนชัยภูมิบ้านเมืองกลางเจอกันครับ เจอกันคือค่ะผู้กองหน้าฮาน สวัสดีแม่ซ่อนกลิ่นค่ะขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ
นะครับยิ่งใหญ่อีหลีนะครับเมื่อนี้จากหมอลำใหญ่ครับคณะกรรมการใจถึงพึ่งได้เมื่อนี้กำนันเสน่ห์นะครับขาดทุนบวาเมื่อนี้เพิ่นงัวหลาย
อ่า ช่วงนี้นะคะก็แม่ๆนะคะก็
นะครับกำนันเสน่ห์ขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้
ออกไป ข้างนอกนะคะเพื่อไปต่อต่อแถวซื้อบัตรนะคะ
นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในการจำหน่ายบัตรจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล
แล้วเข้ามาใหม่นะคะช่วงนี้
กูสวนแตง และตำบล แดงใหญ่นะครับวันนี้เกิดเป็นว่าเสียแล้ววันนี้แดงตัวแดงตำบลยางแดงแดงเด่น
อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจนะคะพวกเราระเบียบวาทศิลป์ทุกแผนกเลยนะคะแผนกคอนวอยแผนก
นะครับและขอบพระคุณสำหรับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในการรักษาความปลอดภัยในค่ำคืนนี้ด้วย
อาจารย์ดนตรีนะคะวันนี้
นะครับประกอบไปด้วยตำบล จำอะไรเนี่ยนะครับและขอบพระคุณเจ้าหน้าที่นะครับสหเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับของเรานะครับ นะครับที่